สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ช่องบ่าวคนใหม่นะครับอยู่กับพี่มงคลสองเลขก็อยู่กับน้องอองมาดูอองตรงนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดดอนคลั่งนะครับผมที่
ดอนคัง
วัดดอนคังอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะวัดนี้นะครับด้านหลังเรานะครับเป็นวัดร้างคือวัดดอนคังที่ไม่ร้างก็มีอยู่มีเราขับผ่านมาแต่ว่าอันนี้จะเป็นวัดดอนคลั่งเดิมดอนคังเดิมนะครับที่เป็นวัดร้างเนาะ ตามตำนานแล้วว่าที่นี่ มีคนได้รับโชคที่นี่
เนี่ยเห็นไหมวะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะได้รับ โชคจากที่วัดนี้หรือเปล่าไปกันเลยครับ สวัสดีครับน้องอองสวัสดีครับพี่มงคล นี่วันนี้พี่มงพามาวัดล้างนะครับชื่อวัดดอนคลั่งนะครับดอนคังนะครับผม
ราชบุรีนะครับมาอยู่ที่วัดดอนคังนะครับวันนี้มากับบ่าวเอกคนใหม่นะครับแล้วก็ มาดูอองด้านหลังนะฮะพาทุกคนมาขอโชคที่นี่ก็คือเราได้เห็นจากรายการ Epic Time นะครับเขามา ขอโชคแต่ว่าเขามาล่าผีกันที่นี่นะเขาบอกมีประวัติก็คือเห็นหุ่นปั้นเนี่ยหน้าเห็น เป็นหินเนี่ย วิ่งไล่ตามคน เนาะประวัติของเขานะทุกคนตรงนี้เป็นเขาเรียกเป็น เขตพื้นที่ดอนขมังเวทเขาเรียกอย่างนี้นะพื้นที่ตรงนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน
ตามตำนานเราว่าหุ่นนี่นะครับ คือชาวบ้านจะเห็นพบเห็นหุ่นเนี่ย หุ่นเนี่ยวิ่งไล่เนาะนี่เขาก็เลยโยงสายสิญจน์ไว้ โยงสายสิญจน์ไว้นะครับ
เขามาทำพิธีอะไรเปล่า
ก็โยงสายสิญจน์ไว้เลย
ทำพิธีอะไรเปล่า แต่ได้มีทำพิธีอะไรบางอย่างนะ
เดี๋ ยวไปบอกกล่าววันนี้วัดนี้เป็นพระปางเรไลนะ นี่นะครับเราอยู่ที่วัดล้างนะครับวัดดอนคังล้างนะครับ เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนนะครับ
แสดงว่าเขาเพิ่งมาทำความสะอาดอะไรกันแน่ๆเลย
นี่ที่เอา CMC ได้พี่มง
เออ โอ้ยทุกคนแค่ ยืนกราบพระปุ๊บผมก็เห็นเลขเลยทุกคน สาธุสาธุวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอดลบันดาลโชคลาภให้นั่นไงดำๆนะ เห็นไหมตรงใต้ตรงอกอ่ะ532ว่ะ เนี่ย
สามเอ้ยใช่ใช่
532
532ใช่ ที่อกองค์พระนะ
ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นพระปางเลไลนะทุกคน แต่ยังไม่ได้ดูเลขกันนะเดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในกัน
เขย่า CMC ได้อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไปขยับเซมซีดีฟ่า
ไป
อืม
อ๋อเนี่ยที่อกเลยนะ เอาละครับเราก็กราบไหว้บูชาพระแล้วนะครับ เก่ามากเนาะ
ใช่ใช่
เก่าแก่แต่ยังไม่รู้ประวัตินะกี่ปีนะทุกคน ยังไม่รู้ประวัติกี่ปีนะ
พระนารายณ์เหรอ
อันนี้เป็นผ้าละเอียด
พระนารายณ์ปะ พระสี่กร
ผ้าลาย
ตีกระทาจักสัง
อ๋อ อันนี้ก็จะมี เซียมซีนี่มีไฟด้วยเอส
ที่ดาบนะครับขององค์พระนารายณ์เนาะ
นี่นะพี่
ตรงคาถา
868
อันนี้ตรงตรี ไหน
ข้างในนี้868เนี่ย เห็นไหม
เอาชื่อใหม่8
เนี่ย
8
8 6 8
6 อ๋อเออเนาะตัวดำๆไปเนาะ868
ใช่ไหม
ใช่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 ตัวดำๆเลยตรงตรีนะครับ
เขาเรียกตรีเหรอ
ตรีใช่ ตีของพระนารายณ์นี่ตี นี่คาถาจักรเหมือนจะสังนี่แต่สังน่าจะหายไปแล้ว นี่พระนารายณ์ก็มีหนุมานมา
ได้ไหมพี่
คุกเข่าเนาะ
ได้พี่มองว่า จุดธูปเลขมงคล ได้เขย่าเซียมซีพี่
เอาขยับเลยเอาจะขยับ
อ๋อมีคนถือกล้อง
โอเคมา
เดี๋ยวพี่ขอก่อน
แล้วก็หนุมานถวาย
สาธุ สาธุวันนี้ลูกหลานนะครับมาขอโชคขอลาภ มาเผยแพร่สถานที่ ให้ชาวบ้านหรือ FC ทางบ้านได้เห็นสถานที่แห่งนี้นะครับว่ามีสถานที่ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่วันนี้พวกเราเป็นสื่อกลาง จะนำพาเลข ธูปมงคลที่ขอโชคจากที่นี่ขอให้เป็นเลข3ตัวตรงให้กับ FC ทางบ้านด้วยนะครับสาธุสาธุ
จากพี่มงก็จะจุดธูปเลขมงคลแล้วก็เขย่าเซียมซีนะ
เอาละเดี๋ยวผมจุด
ได้
ธูปเลขมงคลนะทุกคน
เลขอะไรพี่
9
เลข 9นะทุกคนเลข9นะ
9 9นะครับ เดี๋ยวตีตัวแรกเลข9นะครับตัวที่2
98
8นะครับตัว2เป็น8
898นะทุกคน
9แล้วก็ 8นะครับ
แต่ตรงกับดาบในข้างบนเมื่อกี้นะตรีเหรอไม่ใช่ตรีใช่
ตรีตัวที่3นะครับขอให้เป็นเลขที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ
สรุปแล้วขอให้เราแค่ จุดธูปไหว้ เลขนี้ไม่ได้
เหรอ
นี่8เอา
8อีกอ่ะ
988
988เราก็ไม่พี่เอสเมื่อกี้ที่เห็นแล้ว868ไง
988
อ๋อ
เออ อ่ะโอเคได้
8 อีกนะทุกคน
988 ได้ 988
988 สรุปว่าทุกคนเลขธูปมงคลจุดไม่ได้นะทุกคนไฟ
988 เป็นไรพี่ ไปไม่ได้เลย
ถ่านหินหลุดออกมาเลย
อ๋อ
ไม่ได้นะทุกคน
นะครับทุกคนได้ประมาณนี้นะครับเลขธูปมงคล
ได้แ
เลขธูปมงคลไม่ได้นะครับ
ค่ตรงเลขที่ตีกับ
ก็ได้แค่ เลขที่ตรีกับ
เซียมซี
CMC
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมส่องเลขให้ดูก่อนเมื่อกี้อองบอกเห็นที่เลขตรงนี้ด้วย
นะครับ
แต่ที่เราเขย่า
ดูก่อน
CMC อ่ะได้เลข
ไปดูกัน
988
988แต่ในตรีนุ่นก็ได้เลข868แล้วทุกคน9ก็
9ก็ตีเป็น 6 ได้ใช่
ตีเป็น 6นะครับทุกคน นะครับ
ลองดู
เราไปส่องอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะ เข้าไปข้างใน
เอาไปชี้ได้ให้พี่มงคลก่อน
ทุกคน เมื่อกี้อองมันบอกมันเห็นเลขตรงไหนอยู่
เอาธูปมงคลมาเดี๋ยวผมไปจุดให้
868
อ๋อ อ๋อนี่เหรอ
ใช่ไหม เราซูมใกล้ๆหน่อยสิ868เลย ยังไงก็เลข8เห็นปะ
เออ
เลข6เลข8 8 6 8
อ๋อ 868ที่คนดำๆนะ
แต่พี่มองเห็นเลขอะไรอ่ะ
ไหน
อันนี้ก็เป็น เจดีทรงระฆังคว่ำนะครับโบราณเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ
พี่มองไม่เห็น
โอ้โห นี่ โอ้โห ต้องเดินระวังด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับ พื้นก็เป็นรูนะครับ ต้องค่อยๆเดินเนาะ อันนี้คือ ที่บอกว่า มีการนำใบโพธิ์ต้นไม้ออกหมดแล้วนะที่ระฆังคว่ำแห่งนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะจุดธูปเลขมงคลข้างในนี้นะครับเพราะ เห็นมีไฟแช็กอยู่นี่นะครับ ขนลุกมากเลยข้างในด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็น เป็นรูป พระนารายณ์พระมาลัย โปรดสัตว์นรกนะครับนี่
ไม่รู้ว่ามันจุด เทียนหนึ่งตัว เขามาทำความสะอาดเหรอ
มีคนมาทำความสะอาดแล้ว ก็ประวัติ อ่ะเอาดูทุ่มมงคลเลย
อันนี้ก็คือ
ไอ้นี่มีนี่อ่ะพี่เอส
เดี๋ยวให้จับเดี๋ยวให้จับทุ่มมงคลก่อนนะ เรามา3คนเดี๋ยวเราจับเลขคนละเบอร์
ทุกคนนี้ก็คือหลวงพ่อ
ฮะ
645ใช่ไหม
หลวงพ่อศรีวิไล
เป็นผู้สร้างนะครับเมื่อวันที่8สิงหา8สิงหา
8 สิงหา
พศอะไรอ่ะ
เป็น
ไม่มีพศบอกอ่ะพศหายไป
เดี๋ยวทุ่มมงคลก่อนนะครับ ทุ่มมงคลนะครับ
645
อะไรนะ
645
645ก็เป็น945ได้นะเนี่ยครับ645นะครับนี่เลขทุ่มมงคลเนาะ ทุ่มมงคลเป็น645นะครับ
อันนี้หลวงพ่อเหรอ
ใช่อันนั้นคือพระที่สร้างที่นี่ไง
อ๋อ
เอามาเลย เดี๋ยวเราจะจับเลขนะครับเราจะจับเลขจากกระดาษเนาะ
อ่า ที่กระดาษ
ใช่ที่นี่มีคนเขามาไหว้ทุกคนมีขันห้าด้วยนะที่มาไหว้ มาบูชาที่นี่กัน
เดี๋ยวเรา3คนจับคนละตัวเลย ใครก่อน
เปียก่อน
ก่อนนะ ก็ขอให้เลขที่เราจับได้ครั้งนี้เนาะเป็นเลขที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ คนจะได้
มาไหว้
กราบไหว้บูชาเนาะแต่ว่า
เหมือนแรก
ครับเลขแรกนะครับเรียกจับได้ เลข8อีกแล้ว
ฮะ ไหนพี่เอส
นี่
ทุกคนพี่บอกเลข 8
เลข 8อีกแล้วนะทุกคนเลข 8
8 เอาละ เดี๋ยวจะถือกล้องให้อองเนาะอองจะจับ
เลข8
เอาละคนที่2อองจับนะครับ อธิษฐานดีๆออง วันนี้มากัน3คนนะครับจะจับคนละเบอร์นะครับ เลขที่แรกผมจับได้เลข 8แล้วนะครับต่อไปอองจะจับแล้วนะครับ
มองเห็นไหมครับ มีการทำพิธีบางอย่างทุกคนเขาบอกมีจุดไฟหน้าศาลด้วย
เอาละครับอองจับนะครับ
เลข2
82นะครับรอพี่มงคลจับ
เลข2พี่มงเลข2
อองได้เลข2นะทุกคนเมื่อกี้ เอสเลข8อองได้เลข2นะครับ
เหลือพี่มงคลคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปจับนะทุกคน
เดี๋ยวจะถือกล้องให้พี่มงเขาเนาะ
82ตัวสุดท้ายแล้วพี่มงบอก
อธิษฐานจิตดีๆอธิษฐานจิตดีๆ พี่หมูจะได้เลขอะไรนะครับ
เลข9
หืม
9
ก็829
829
829แต่ว่า89 89อ่ะมันจะตรงแต่ข้างล่างแล้วนะ ตั้งแต่เลข CMC อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
988ใช่ไหม
โอเคนะครับสำหรับใน เจดีย์ระฆังคว่ำที่นี่เนาะก็ได้เลขประมาณนี้นะครับ แต่เดินต้องระวังนะครับเพราะว่าพื้นที่นี่ก็
ทุกคนเดี๋ยว ผมจะตั้งจิตอธิษฐานขอกับทาง
ครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเลขที่ วัดดอนคลังแห่งนี้นะครับที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับได้เลขประมาณนี้นะครับ ใครสนใจมาดูโบราณสถานเนาะก็ยังมาได้อยู่นะครับนี่ ก็เป็นโบราณสถานเก่าแก่นะครับ นี่คือตำนานนะครับที่บอกว่า สิ่งที่ชาวบ้านพบเห็นคือพบเห็นรูปปั้นนะครับ เดินไล่อยู่เนี่ยแต่ทั้งสององค์น่าจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณโบราณเนาะ นี่ท้าวเวสสุวรรณโบราณเดี๋ยว ผมกล่าวคำอธิษฐานจิตขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณดีกว่า เอาละครับ เดี๋ยวผมจะ อธิษฐานจิตขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณโบราณนะครับสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุขอเลขขอโชคขอลาภให้พวกเราทุกคนด้วยเถิดสาธุนะครับ ตอนนี้ผมก็กล่าวคำขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตรงบริเวณเลขที่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเห็นอะไรห้างเห็นเลขอะไรบ้างนะครับมีสององค์นะครับ มีองค์ที่หนึ่งอยู่นี่นะครับกับองค์ที่สองอยู่ฝั่งซ้ายฝานะครับ องค์นั้นฐานจะยังสมบูรณ์อยู่องค์นี้ฐานจะ ว่าพังไปแล้วตามกาลเวลาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เลขบริเวณของ องค์ท้าวเวสสุวรรณโบราณนะโบราณมากเลยเราจะเห็นเลขอะไรนะครับ อ่ะ อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยเห็น นี่ โอ้ตามมาเลย เราเห็นปลาหมอเพื่อนๆเดี๋ยวเราพาไปปล่อยแหล่งน้ำแหล่งไหนได้เนี่ย นี่คือปลาหมอไทยนะครับนี่โอ้ยอ๋อลูก อ่ะถือหน่อย เอาละเดี๋ยวเราจะนำปลาหมอไทยไปปล่อยนะครับโอ้ยลูก วันนี้วันพระด้วย นี่นะครับ <laughs> คงฝนตก อยากไปไหนนั่นแหล่งน้ำเนี่ยอ๋อ มีปะมีน้ำไหม
นะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ โอ้ เจอแล้วนะครับ ปลาหมอ นี่นะเดี๋ยวจะปล่อยปลาหมอไปนะ ไป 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 เรียบร้อย เราก็นำปลาหมอคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูเลขกันต่อนะครับ เห็นเลขอะไรที่บริเวณองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีไหม ดูนะครับ โบราณมาก เอาดูเลขขององค์ท้าวเวสสุวรรณกันเร็ว ดูที่องค์นี้ดีกว่าเมื่อกี้เรา ตั้งใจขอที่องค์นี้นะ เห็นเลขอะไรไหม องค์ท้าวเวสสุวรรณองเห็นเลขอะไรไหม อุ้ยนี่เห็นแล้ว นี่ เห็นแล้วนี่จากการทำความดีปล่อยปลาหมอ เห็นเลขแล้วครับนี่ ฮะ มาดูดิ นี่ นี่ เอามาดูสิมันเห็นเหมือนกันไหม ใช่ไหม52ป่ะตี เลข2ชัดนะครับนี่ เลข2จะชัดกว่าเพื่อน น่าจะเป็น652นะ นี่652อันนี้คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดดอนคลังดำเนินสะดวกราชบุรี ครับสำหรับเลขที่วัดดอนคลังร้างแห่งนี้นะครับได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับผมขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องนะครับแบบคนใหม่คนสองเลขแล้วก็มาดูอองขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับผมงวดที่16พฤษภาคม2568นะครับโชคดีมีชัยไม่เจ็บไม่จนนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ